รอบรู้อาเซียน ประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมาตั้งอยู่ตามแนวอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามัน ด้านตะวันตกเฉียงเหนือติดกับบังกลาเทศและอินเดีย ทางตะวันออกติดกับลาว และทางตอนใต้ติดกับไทย มีกรุงเนปิดอร์เป็นเมืองหลวง ประเทศเมียนมานั้น นอกจากภาษาเมียนมาที่ใช้เป็นภาษาราชการแล้ว ยังมีอีก 18 ภาษาที่ใช้ในประเทศ เช่น ภาษามอญ ภาษาอาข่า ภาษามอแกน เป็นต้น งานเทศกาลที่น่าสนใจจะมีเทศกาลจ๊อกเซ หรือเทศกาลช้าง ที่จัดขึ้นทุกๆปีในวันที่ 11-12 ตุลาคม ไฮไลท์ของเทศกาลนี้คือการเต้นรำของช้าง ซึ่งแสดงโดยคน โดยใช้คนสองคนในการแต่งตัวให้มีลักษณะคล้ายกับช้าง โดยการเต้นรำจะเต้นไปรอบๆเมือง พร้อมกับเครื่องประดับ เครื่องแต่งกายที่ดูแปลกตาและสวยงาม ประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชานั้นตั้งอยู่ในทางตอนใต้ของคาบสมุทรอินโดจีน ทางตะวันตกติดกับประเทศไทยและลาว ส่วนทางตะวันออกและใต้ติดกับเวียดนาม มีพนมเปญเป็นเมืองหลวง ใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาทางราชการ โดยทั่วไปจะใช้ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส ภาษาเวียดนาม เทศกาลประจำปีที่น่าสนใจได้แก่เทศกาลน้ำ เป็นเทศกาลประจำปีของประเทศกัมพูชา โดยจะมีการเฉลิมฉลองด้วยการแข่งเรือยาว การแสดงพลุดอกไม้ไฟ จัดทุกวันขึ้น 14 ค่ำ 15 ค่ำ ไปจนถึงแรม 1 ค่ำเดือนพฤศจิกายน เทศกาลนี้จะคล้ายกับประเพณีลอยกระทงของไทย โดยประเพณีนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกบุญคุณและแสดงความขอบคุณต่อแม่น้ำโขง และทะเลสาบโตนเลสาบ ที่นำความอุดมสมบูรณ์มาให้ ประเทศลาว ประเทศลาวนั้นมีพรมแดนติดกับจีนในทิศเหนือ เวียดนามในทางตะวันออก กัมพูชาในทางทิศใต้ และติดกับไทยในทิศตะวันตก มีเวียงจันทน์เป็นเมืองหลวงของประเทศ ทางด้านของวัฒนธรรม มีความคล้ายคลึงกับคนของภาคเหนือ และเหมือนกับคนอีสานของไทยเป็นอย่างมาก ยังมีคำกล่าวที่ว่า มีลาวอยู่แห่งใด มีมัดหมี่และลายจกอยู่ที่นั่น นั่นก็เพราะว่า ผ้าลายจกนั้นถูกสร้างขึ้นโดยคนลาวที่อพยพเข้ามาในไทยนั่นเอง ในด้านดนตรี ลาวมีแคนเป็นเครื่องดนตรีประจำชาติ มีหมอขับ หมอลำ ลาวมีประเพณีทางพุทธศาสนาและอื่นๆ เช่น วันมาฆบูชา วันสงกรานต์ วันออกพรรษา เป็นต้น